พี่พี่เอาใบไม้อันนี้ไปทิ้งที่ไหนเหรอคะ
ใบไม้เนี่ยเราไม่ได้เอาไปทิ้งนะคะ เพราะว่าขยะใบไม้มันมีมูลค่ามากเลยนะ แน่สงสัยใช่ไหมล่ะว่าขยะใบไม้มันมีมูลค่ายังไง ถ้าอย่างนั้นเรามาทำความรู้จักกับปุ๋ยหมักอินทรีย์ของโรงเรียนวัดหนังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนาฏวราคงเจริญ เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ วันนี้พี่จะพาทุกคนมาดูกิจกรรมการจัดการขยะตามหลัก ห้า อาร์ ของโรงเรียนวัดหนังกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ พี่ๆน้องๆ คงเห็นว่านักเรียนโรงเรียนวัดหนังมีถุงผ้าและแก้วน้ำส่วนตัว เอ๊ะทำไมกันนะ ถ้าอยากรู้ พวกเราไปถามกันดีกว่าค่ะ ข้าวหอม ทำไมเธอถึงเอาขวดน้ำมาโรงเรียนล่ะ
อ๋อ เพราะว่าเราจะมาใส่น้ำส่วนตัวและลดพลาสติกภายในโรงเรียนอีกด้วยล่ะไข่มุก
เจ้าสัว ทำไมนายถึงเอาถุงผ้ามาโรงเรียนล่ะ
เพื่อใส่สัมภาระมาโรงเรียน และช่วยลดถุงพลาสติกในโรงเรียนอีกด้วย
อ๋อ นี่คือ Reduce คือการลดการใช้ ส่งเสริมการใช้ถุงผ้า แก้วน้ำ และกระติกน้ำส่วนตัวนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ชั้นป หกทับหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาส่องกันดีกว่านะคะ ว่าเพื่อนๆทำอะไรกันอยู่บ้าง ตามมาเลยค่ะ โอม กำลังทำอะไรอยู่น่ะ ขอดูหน่อยสิ ว้าว สวยจังเลย เอ๊ะ ทำไมโอมถึงเอากระดาษที่ใช้แล้วมาใช้ซ้ำล่ะ
ก็กระดาษมันมีสองหน้าเลยนะ หน้าที่เราไม่ได้ใช้เราก็สามารถนำมาใช้ใหม่ได้ จะได้ไม่เปลืองกระดาษไงล่ะ
อ๋อ นี่คือการ reuse คือการใช้ซ้ำ ส่งเสริมการใช้กระดาษสองหน้า เพื่อให้ใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุดนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ห้องการงาน มาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าน้องๆกำลังทำอะไรกันอยู่ ไปกันเลยค่ะ Let's go น้องคะน้องคะ น้องกำลังทำอะไรกันอยู่เหรอคะ
อ๋อ พวกหนูกำลังทำกระทงใบตองค่ะ กระทงใบตองนี้สามารถนำไปใส่อาหารหรือขนมก็ได้ค่ะ และยังสามารถย่อยสลายได้ และยังลดการใช้โฟมภายในโรงเรียนของเราค่ะ
อ๋อ นี่นะคะ คือ reject คือการปฏิเสธการใช้กล่องโฟมภายในโรงเรียนค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ห้องวิทยาศาสตร์ค่ะ พี่ได้ข่าวมานะคะ ว่าที่ห้องนี้น่ะมีโต๊ะที่สวยมากเลยค่ะ มีทั้งอวกาศและท้องทะเล เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าจริงหรือเปล่า ไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกน้องๆกันนะคะ ว่าน้องๆรู้สึกยังไงที่ได้มาใช้โต๊ะห้องวิทยาศาสตร์ น้องคะน้องคะ น้องรู้สึกยังไงกับโต๊ะตัวนี้ล่ะคะ
หนูรู้สึกชอบมากๆเลยค่ะ เหมือนหนูได้มาท่องเที่ยวในโลกอวกาศเลยค่ะ
ว้าว ทุกคนเห็นไหมคะ ว่าโต๊ะที่หนึ่งเหมือนได้มาท่องโลกอวกาศ เดี๋ยวเรามาดูโต๊ะถัดไปกันเลยค่ะ น้องคะน้องคะ น้องรู้สึกยังไงกับการที่ได้ใช้โต๊ะตัวนี้ล่ะคะ
รู้สึกชอบมากๆเลยค่ะ เหมือนหนูได้ไปท่องเที่ยวใต้ท้องทะเลเลยค่ะ
ทุกคนเห็นไหมคะว่าโต๊ะที่ห้องวิทยาศาสตร์ทำให้คนที่เข้ามาเรียนรู้สึกสนุกและอยากมาเรียน ซึ่งคือการ repair โดยโรงเรียนวัดหนังได้นำโต๊ะที่เก่าและชำรุดมาซ่อมแซมให้สามารถใช้งานได้ใหม่ค่ะตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ฐานการเรียนรู้ปุ๋ยหมักชีวภาพค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าตอนนี้น้องๆกำลังทำอะไรกันอยู่ค่ะ น้องคะ น้องกำลังทำอะไรกันอยู่เหรอคะ
พวกเรากำลังคัดแยกใบไม้เพื่อเอาไปทำปุ๋ยหมักครับ
นี่นะคะ คือการรีไซเคิลโดยการนำขยะเข้าสู่กระบวนการแปรรูปค่ะ ถ้าน้องๆทุกคนอยากรู้ว่าจากใบไม้ธรรมดาจะกลายเป็นปุ๋ยหมักที่ดี และมีประโยชน์ได้อย่างไร มาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ พี่ชื่อเด็กชายบรรยูมุนิชัย เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ ส่วนเครื่องที่อยู่ข้างๆพี่เด้งคือเครื่องบดสับย่อยครับ เศษใบไม้ที่นักเรียนเก็บมาก็จะมารวบรวมไว้ที่นี่ เพื่อนำเข้าสู่เครื่องบดสับย่อยให้ใบไม้ มีขนาดเล็กลงและละเอียดครับ เพื่อให้กระบวนการทำปุ๋ยนั้นย่อยสลายได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ น้องโกโก้สาธิตเลย กดไลค์เลย อันนี้นะครับคือบ่อปุ๋ยของโรงเรียนวัดหนังของเรา ส่วนวิธีการนำปุ๋ยหมักอินทรีย์นะครับ เริ่มจากการที่ให้นักเรียนเก็บใบไม้บริเวณต่างๆในโรงเรียน โดยเริ่มจากขั้นตอนที่หนึ่ง คือนำใบไม้เข้าสู่เครื่องบดสับย่อยให้มีขนาดเล็กลง สอง นำเศษใบไม้ที่เตรียมไว้เทลงบ่อปุ๋ยสองส่วน ตามด้วยรำละเอียด แกลบดำ และปุ๋ยคอกอย่างละหนึ่งส่วน เทลงทับซ้อนกันเป็นชั้นๆ จากนั้นรดน้ำให้ชุ่ม สาม ใส่น้ำหมักชีวภาพที่ทำจากเศษอาหารของโรงเรียน ผสมกับพอดอหนึ่งและกากน้ำตาล รดให้ทั่วกองปุ๋ย สี่ ตรวจดูความร้อนของปุ๋ยและวิกกองทุกๆสามสิบวัน ถ้าสัมผัสปุ๋ยแล้วไม่มีความร้อน มีลักษณะร่วนละเอียดเป็นสีน้ำตาลเข้ม จากนั้นนำปุ๋ยที่ได้มาร่อนในตะแกรงเพื่อนำมาทำเป็นปุ๋ยอัดเม็ด แค่นี้ก็สามารถนำมาใช้ได้แล้วครับ
พี่คะพี่คะแล้วเราจะรู้อย่างไรว่าปุ๋ยของเรามีคุณภาพช่วยให้ดินอุดมสมบูรณ์และเหมาะสมต่อการปลูกพืช
อยากรู้ใช่ไหมล่ะ ถ้าอยากรู้เดี๋ยวเรามาทำการทดลองกันเลย นี่นะคะน้อง พี่ได้เตรียมดินไว้สามแก้วใช้สำหรับการทดลองค่ะ ดินแก้วที่หนึ่งนะคะ เราได้มาจากร้านขายต้นไม้ค่ะ ส่วนดินแก้วที่สองนะคะ เราได้มาจากการขุดดินแถวชุมชนของเราค่ะ และดินแก้วที่สามเราก็ได้มาจากการขุดดินแถวชุมชนเหมือนกัน แต่ว่าเราจะใส่ปุ๋ยหมักอินทรีย์ของเราลงไปค่ะ และนี่คือเครื่องวัดคุณภาพของดินค่ะ นี่นะคะ ตัวหนังสือสีแดงคือ fertility ใช้วัดค่าความเข้มข้นของปุ๋ย ตัวหนังสือสีเขียวคือ พี เอช ใช้วัดค่าความเป็นกรดด่างของดินค่ะ ค่าความเข้มข้นของปุ๋ย ถ้ามีตัวเลข หนึ่งถึงสอง แสดงว่าค่าของปุ๋ยมีความเข้มข้นน้อย ถ้ามีตัวเลข สามถึงเจ็ด แสดงว่าค่าของปุ๋ยมีค่าความเข้มข้นพอดี เหมาะสมกับการปลูกพืช ถ้ามีค่ามากกว่า เจ็ด หรือสูงเกินไป แสดงว่าสูงเกินไปไม่เหมาะสมต่อการปลูกพืชค่ะ งั้นเรามาทำการทดลองวัดค่าความเข้มข้นของปุ๋ยกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันก่อนเลยนะคะ แล้วเอาตัวเครื่องจุ่มไปในแก้วที่หนึ่งซึ่งเป็นดินที่เราได้มาจากร้านขายต้นไม้ค่ะ มาดูกันนะคะว่าค่าความเข้มข้นจะเท่าไหร่ อืม ปุ๋ยแก้วที่หนึ่งนะคะ มีค่าความเข้มข้นเท่ากับสองค่ะ อืม แสดงว่าค่าความเข้มข้นของปุ๋ยน้อยเกินไปค่ะ ไม่เหมาะสำหรับการปลูกพืช เดี๋ยวเรามาดูดินแก้วที่สองกันนะคะ ว่าค่าความเข้มข้นจะเท่าไหร่ ดินแก้วที่สองนะคะ เราได้มาจากการขุดดินแถวชุมชนค่ะ อืม ค่าความเข้มข้นของดินแก้วที่สองเท่ากับสามค่ะ อืม แสดงว่าแก้วที่สองนะคะ มีค่าความเข้มข้นพอดีค่ะ เหมาะสำหรับการปลูกพืช และแก้วที่สามนะคะ เป็นแก้วที่เราใส่ปุ๋ยของเราลงไป มาลุ้นกันนะคะ ว่าค่าความเข้มข้นจะเท่าไหร่ อืม ค่าความเข้มข้นของปุ๋ยของแก้วที่สามเท่ากับสี่ค่ะ แสดงว่าค่าความเข้มข้นของปุ๋ยแก้วที่สามพอดีค่ะ เหมาะสมสำหรับการปลูกพืชนะคะ สรุปนะคะ ดินแก้วสุดท้าย ดินแก้วที่สามที่เราใส่ปุ๋ยอินทรีย์ของโรงเรียนวัดหนังลงไป ถือว่ามีค่าความเข้มข้นดีที่สุดค่ะ เห็นไหมล่ะน้องชมพู่ว่าปุ๋ยหมักอินทรีย์ของโรงเรียนวัดหนังดีและมีคุณภาพขนาดไหน ถ้าอย่างนี้กดไลค์ให้เลย
จากการจัดการขยะใบไม้ กลายเป็นผลิตภัณฑ์ปุ๋ยหมักอินทรีย์
จึงเกิดเป็นนวัตกรรม
เก็บ
หมัก อัด จัดจำหน่ายค่ะ ถ้าทุกท่านอยากมีผักสวนครัวที่ติดผลดี ปราศจากสารเคมี มีผลผลิตที่งอกงาม อย่าลืมใช้ปุ๋ยหมักอินทรีย์ของโรงเรียนวัดหนังกันด้วยนะคะ และทางโรงเรียนของเรายังมีพืชผักสวนครัวจัดจำหน่าย ถ้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่
เฟซบุ๊ก ของโรงเรียนวัดหนังค่ะ
หรือโทร ศูนย์สอง สี่หกแปด สองหกหกสอง ค่ะ บ๊ายบาย